เหรียญ10 บาทปี 2537 นะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับถ้าแท้นะครับบอกเลยว่าเหรียญนี้ซื้อสูงถึง 12,000 บาทนะครับใครมีแบบนี้ก็เตรียมตัวเป็นเศรษฐีกันได้เลยนะครับก็คือนะครับเหรียญจะอยู่ในซองเนาะเราก็พยายามที่จะ แกะซองนะครับตัดซองนะตัดซองออกไปนะฮะ นี่ครับเพื่อให้สามารถเอาเหรียญออกมาได้ครับก็ต้องเน้นนะฮะให้ระวังหน่อยนะอย่าไปโดนเหรียญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดโดนเหรียญแล้ว ราคานะครับอาจจะร่วงทันทีนะครับลองสังเกตให้ดีนะฮะใครมีแบบนี้บอกแล้วว่าเรายืนยันรับจริงๆนะครับอันนี้เจ้าของเดิมเขาอาจจะเอาเก็บใส่ซองไว้เพื่อรักษาสภาพนะครับ นี่เหรียญ10 ปี 37 แบบนี้นะฮะ สามารถ มาขายผมได้นะครับ อันนี้น่าจะเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วพยายามนะครับพยายามอย่าเอา นิ้วมือไปโดนแบบ นะเพราะว่ามันจะเสียราคาเนาะถ้าเกิดอย่างเอานิ้วมือไปโดนหลักๆตรงหน้าผิวเหรียญแล้วเห็นไหมจากผิวเหรียญอย่างเงี้ยสวยๆอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นคราบเป็นอะไรขึ้นมาได้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็ตรวจสอบอย่าง ด้านข้างนะฮะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ นี่แล้วก็ด้านนี้ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่เป็นเหรียญ10 ปี 2537 ที่มีทั้ง 2 ด้านอย่างนี้นะฮะ ใครมีแบบนี้สามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางนะครับ